สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนวิชาภาษาไทย เรื่องการผสมพยัญชนะกับสระนะคะ เด็กๆพร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมเรียนแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โดยสระวันนี้นะคะที่ครูหญิงจะสอนนะคะ ก็คือ สระอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะ อันนี้คือสระอะนะคะ สระอะ มาดูว่าการเขียนสระอะเนี่ยเขียนยังไงนะคะ เวลาเขียนเนี่ยจะต้องมีหัวกลมมีหาง ตัวข้างบนแล้วก็เหมือนเดิมตัวข้างล่างค่ะ หัวกลมแล้วก็มีหางนะคะ การเขียนสระอะเนี่ยจะต้องอยู่หลังพยัญชนะนะคะ เราจะให้ตัวขีดเนี่ยแทนพยัญชนะ ซึ่งสระอะจะต้องอยู่ข้างหลังพยัญชนะนะคะ เดี๋ยวมาดูการเขียนสระอะอีกรอบหนึ่งนะคะ ม้วนหัวกลมมีหาง แล้วก็ข้างล่างม้วนหัวกลมมีหางเหมือนกันเลยนะคะ พยัญชนะจะอยู่ข้างหน้าสระอะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองผสมพยัญชนะกับสระดูนะคะ มาดูพยัญชนะตัวแรกค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ อันนี้คือกอไก่นะคะ กอไก่ ผสมกับสระอะไรนะ สระอะนะคะ จะได้เป็นกอ อะกะ เด็กๆสะกดพร้อมกันค่ะ กอ อะกะ กอ อะกะ อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเป็นกอไก่อ่านว่ากอ ผสมกับสระอะ เวลาเราสะกดสะกดว่ากอ อะกะ กอ อะกะนะคะ มาดูพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ อันนี้ตัวอะไรคะ อันนี้คือตัวจอจานอ่านว่าจอนะคะ จอจานอ่านว่าจอ ผสมกับสระอะไรนะ จำได้ไหมคะ สระอะนั่นเองนะคะ ผสมกับสระอะจะได้เป็นอะไรเอ่ย จออะจะ จออะจะ เรามาสะกดนะคะ จออะจะ จออะจะนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปนะคะ ตัวอะไรเอ่ย อันนี้นะคะ หัวไม่แตกก็คือตัวชอช้างนะคะชอช้างอ่านว่าชอ นะคะผสมกับ สระ อะ นะคะผสมกับสระอะจะได้เป็น อะไรคะใครรู้บ้าง ชออะชะชออะชะสะกดพร้อมกันอีกรอบค่ะชอ อะชะชอ อะชะนะคะ มาดูพยัญชนะตัวต่อไปที่ครูหญิงจะสอนเอามาผสมกับสระอะนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆอันนี้คือมอม้าอ่านว่ามอ มอม้าอ่านว่ามอนะคะ มอม้าผสมกับ สระอะ สระอะนะคะ จะได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น มออะมะ มออะมะสะกดพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะมออะมะ มออะมะ พยัญชนะตัวต่อไปนะคะที่ครูหญิงจะสอนเอามาผสมนะคะ ตัวอะไรคะ อันนี้คือตัว ตอเต่า ตอเต่าอ่านว่าตอ นะคะตอเต่าอ่านว่าตอ ผสมกับสระอะ นะคะตอเต่าอ่านว่าตอผสมกับสระอะจะได้เป็น อะไรคะ ตออะตะ ตออะตะนะคะอีกรอบหนึ่งค่ะตอ อะตะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวอะไรเอ่ย อันนี้คือหอหีบอ่านว่าหอ หอหีบอ่านว่าหอนะคะ ผสมกับ สระอะไรคะ สระ อะนะคะก็จะได้เป็น อะไรเอ่ย อะ หออะหะ หออะหะนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะพยัญชนะตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ยอยักษ์านว่ายอนะคะยอยักษ์อ่านว่ายอ ผสมกับ สระอะนะคะสระอะ ก็จะได้เป็น ยออะยะ ยออะยะนะคะ วันนี้นะคะครูหญิงนะคะก็สอนการผสมพยัญชนะกับสระอะนะคะสระอะเวลาเราเขียนเนี่ยพยัญชนะจะต้องอยู่ข้างหน้าสระอะนะคะก็คือสระอะต้องอยู่ข้างหลังพยัญชนะนั่นเองนะคะเวลาเราเอาพยัญชนะมาผสมกับสระเราก็ต้องสะกดแบบนี้นะคะ กอะกะ กอะกะ จออะจะ จออะจะ ชออะชะ ชออะชะ มออะมะ มออะมะ ตออะตะ ตออะตะ หออะหะ หออะหะ ยออะยะ ยออะยะ เมื่อเด็กๆฝึกเขียนสระอะนะคะแล้วก็ฝึกเขียนพยัญชนะผสมกับสระอะเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เด็กๆนะคะฝึกท่องฝึกสะกดคำกับผู้ปกครองนะคะจากนั้นเนี่ยก็ให้เด็กๆนะคะมาเขียนคำศัพท์ภาษาไทยที่มีสระอะผสมอยู่นะคะอย่างเช่นคำแรกคำว่าประตู ประตู ตะหลิว ตะหลิว กระป๋อง กระป๋อง มะขาม มะขาม มะยม มะยม ละมุด ละมุด เมื่อเด็กๆนะคะได้เรียนรู้การทำการบ้านเรียนรู้สระอะการผสมพยัญชนะไทยกับสระอะและคำศัพท์ที่มีสระอะผสมอยู่นะคะก็ขอให้เด็กนะคะกลับไปทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะตั้งใจทำการบ้านตั้งใจ สะกดคำกับผู้ปกครองนะคะและนำการบ้านมาส่งกับครูในวันถัดไปที่ครูนัดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการสอนภาษาไทยไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ